สวัสดีครับ คลิปนี้จะมารีวิวนาฬิกาจากทาง Tissot นะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นคอลเลคชันยอดฮิตนะครับ PRX นะครับผม ก็ออกสีใหม่มานะครับ ก็หน้าปัดนะฮะผมเป็น สีชมพูนะครับ สีชมพู สีชมพูอ่อนนะครับผม ก็เป็นไซส์สามสิบห้านะครับสามสิบห้ามิลนะฮะ ก็เป็นไซส์ lady นะครับไซส์ผู้หญิงนะฮะหรือว่า ผู้ชายนะครับ ข้อมือเล็กนะครับ แต่ว่าคงไม่ใส่สีนี้แล้วล่ะครับ ก็คือ ตัวนี้ก็คือทำมาให้ผู้หญิงโดยเฉพาะนะครับผมก็ สีแบบ หวานแหววนะฮะชมพูนะครับ ชมพูอ่อนนะครับผม สวยเลยทีเดียวนะครับอ่า เดี๋ยวมาดูนะครับตัวสเปคหน้าปัดนะครับผม อยู่ที่สามสิบห้ามิลนะครับสามสิบห้ามิลนะฮะแล้วก็ความหนาตัวเรือนนะครับ อยู่ที่ เก้าจุดหก มิลนะฮะน้ำหนักเก้าสิบเจ็ดกรัมนะครับ หูสายนะฮะสิบเอ็ดนะครับเป็น Easy Click กดเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็ตัวกระจกนะครับเป็น sapphire นะครับเคลือบสารป้องกันแสงสะท้อนทั้งสองด้านนะฮะ กันน้ำอยู่ที่หนึ่งร้อยเมตรนะครับผม แล้วก็ รุ่นนี้นะครับเขาเป็นเครื่องควอตซ์นะฮะ ควอตซ์ระบบ อี โอ แอล นะครับก็คือระบบแจ้งเตือนก่อนแบตเตอรี่หมดนะครับมันจะเดินทีละห้าวินาทีนะครับอันนี้คือสังเกตได้นะครับผม อ่าแล้วก็ประกันเขาอยู่ที่สองปีนะครับ ก็เดี๋ยว อ่าต้อง ลองใส่ดูสักหน่อยครับนิดนึงนะฮะ แม้นะครับหน้าปัดนะฮะ จะเป็นสีชมพูนะครับผม ก็ลองทาบข้อให้ดูนะครับ นะ ข้อมือผมอยู่ที่ สิบห้าจุดห้า เซนนะครับหรือว่าหกนิ้วนะครับผม ก็สำหรับสุภาพสตรีนะครับ ก็ จะเล็กกว่านี้นะครับข้อมือเล็กกว่านี้ใส่กำลังพอเหมาะนะครับใครที่ชอบ นาฬิกา ยูนิเซ็กหน่อยนะครับนะครับใช้แบบ ใหญ่นิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับหน้าปัดชมพูนะฮะ จริงๆก็ทำมาค่อนข้าง หลากหลายสีนะครับ PRX ก็ เกือบแทบทุกสีครับ เกือบแทบทุกสีแล้วนะฮะแต่สีอ่อนๆก็จะมีพวกสีเขียว เขียวอ่อนนะครับแล้วก็ฟ้าอ่อนพวกนี้ครับ แล้วก็ หน้าปัดมุกก็มีนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการตั้งนะครับอันนี้ฮะดึงออกมาตั้งได้เลยนะครับ step แรกวันที่ step สองเวลานะครับ ครับ ก็ หมุนตั้งได้เลยนะครับข้ามสิบสองนะครับ เสร็จแล้วก็ เปลี่ยนวันที่นะครับ เสร็จแล้วก็ดันเข้าไปนะครับ ง่ายๆนะครับ ก็อันนี้เล่นไม่ยากนะครับตั้งไม่ยากเครื่องคอร์สใส่ง่ายๆนะครับผม เพียงแต่ว่าเราก็ดู การแจ้งเตือนนะครับถ่าน ถ่านหมดนะฮะแบตเตอรี่หมดนะครับก็ คอยสังเกตนะครับอย่าอย่าปล่อยให้ตัวแบตเตอรี่มันหมดนานอย่างเกิน สักสองเดือนนะครับ ก็ต้องคอยต้องคอยดูนะครับใครสำหรับใครที่มีนาฬิกาแบบหลายๆเรือนนะฮะ โอเคครับก็ราคานะครับผมเรือนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย นะครับก็ ใครสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ มีส่วนลดพิเศษนะครับผม มีส่วนลดพิเศษนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะเบอร์แล้วก็ไลน์ไว้ใต้คลิปนะครับผม ทักเข้ามา สอบถามโปรโมชั่นนะครับส่วนลดดูได้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับจะได้ไม่พลาด คลิปรีวิวนาฬิการุ่นใหม่ๆนะครับผม รุ่นใหม่ๆมานะครับก็จะทยอยลงให้ดูนะครับ ทุกรุ่นนะฮะ รอติดตามได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวนะครับพบกันต่อในคลิปหน้าครับ